กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ครั
สวัสดีครั
บ สวัสดีครับวันนี้เรามาจะมา
บ
unbox กล่อง
Unblock ของขวัญจากมัมมัม
Unblock ของขวัญจากมามัมนะครับผมจากแม่นัทนะครับ ที่อยู่เกาหลีนะครับผมคือ
ครับผม
ส่งเอ่อเสื้ออ่าก่อนหน้านี้ก็คือส่งเสื้อผ้ามาแล้ว
ครับผม
ล็อตหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งพวกเราก็ใส่ก็แบบดูดีกันมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ล็อตันี้เดี๋ยวเรามาแกะดูว่า
คร บ มีอะไรบ้าง
แม่นัทส่งอะไรมานะครับผมมา
อ่า
จัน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 
เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก่อนนะ
ทาง
จันจัน
แทนแทนแท
อันนี้ก่อนเนาะ
น แต่อันนี้แกะแล้ว
อันนี้แกะแล้วรู้แล้ว
อันนี้เคยแกะไปนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเสื้อเช
อันนี้เป็นเชิ้ต
เชิ้ตเชิ้ตขาวแดงครับ
ิ้ต นะครับผม
อ่
ผม
สีขาวกับสีแดงนี
า เป็น่สีประมาณแบบว่า velvet เนาะ
ใช่
สีแบบ red velvet สวยมากครับผมกำมะหยี่นิดนึง
ใช่
แล้วดูผ้าเหมือนเบาสบายด้วยนะ
แล้วก็เนื้อผ้า เนื้อผ้าเบาสบายใช่ แบบมันมันสบายมาก
ถ้าแบบบาง น่าจะแบบ
เวลาเต้นน่าจะแบบไม่ร้อนมาก
แห้ง ไม่ร้อนมากใส่สบายนะครับสวย
ใช่ ครับผมขอบคุณมาก ๆ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
ครับ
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 มา
ส่งมาให้ครบทุกคนเลย
อันนี้ส่งมาหกตัวอย่างละหกตัวสีละหกตัวครับ
ครับผม
น่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามา unbox อันนี้ครับมา
อันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์
เราต้องแกะก่อน
จริงๆแล้วข้าง
ใช่
เราต้องแกะ
ในนี้
ต้องแกะ
ก่อนนะ
คือชุดที่เรา
แกะ
เราขอแกะ
ขอจากแม่นัดนะครับ ก็คือชุดลาบูบูหกคนนะครับ
ขอบคุณลาบูบูนะครับ
โอเค โอเค
ขอจากน้องบูรพา
โหดเกิน
โอเค แกะหน่อยเนาะนิดนึงโอเค
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
โอเค อ่ะ มา มาดูกัน
โอ้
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 ย
ย
ย
แต่เขายังไม่เห็นด้วยนะ ยังไม่มีใครเห็น
พี่ชอบหยิบขึ้นมา
MLB
จะไม่บอกไปครับว่ามันเป็นรองเท้า
หนึ่งสองสาม
นี่
โอ้
โอ
โอ้้
ย
ยทุกคนทุกคน ทุกคน
เฮ้ย
โอ้โห
ถามจริง
ตอบจริงพี่
เออสวยมากสีเดียวกันหมดเลย
อ๋อตอนที่เปอร์ทักมาถามเรื่องไซส์รองเท้า
อ่า
ใช
ใช่ไหม
่
ว่าแล้ว
ใช
แล้วไม่เห็นเปอร์บอกเลยว่าใครจะส่งมาให้
่ ไม่แต่ที่ แต่ที่แต่ที่แต่ที่ตกใจคือไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้
มา สีเขียว
อุ๊ยสวยอ่ะ
โอ้โหถุงกระดาษ
อันละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอฟิล์มใส่แค่อันนี้แล้วกัน
อะไรแกใส่นี้ ใส่นี้นะโอเค
อันนี้ของใครเนี่ยผมหยิบมาแต่อันใหญ่ใหญ่
นี่หูขอบคุณมาก ๆ นะครับรองเท้า
ขอบคุณมากครับ
สวยมาก
อันใหญ่น่าจะของพี่วิทย์ป่ะ
น่าจะแพงด้วย
อันนี้ผมหรือเปล่า
มาก
ลองดู
ขอดูหน่อยได้ไหม
น่าจะแพงด้วยนะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ๆก็
ับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแม่นัทอีกครั้งนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่สนับสนุนพวกเราขอบคุณมัมมัมทุกคนที่สนับสนุนพวกเราไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจหรือจะเป็นเอ่อมาลัยน้ำใจหรือจะเป็นสิ่งของของใช้หรือจะเป็นเ
ครับผม
ของกิน
สื้อผ้าหน้าผมหรือแม้กระทั่งอารองเท้านี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับ ผมรองเท้าที่ดีจะนำพาเราไปที่ดี ๆ นะครับ ผม
เฮ้
นี
ขอบคุณนะครับผมแล้วก็
ขอบ่คุณนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณไปทาง FC ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับผมแล้วก็คอย support เป็นกำลังใจขอบคุณ FC โตเกียวนะครับผมไม่ว่าจะทางด้านหน้าเวทีหรือทางออนไลน์นะครับผมขอบคุณ มากๆทุกๆกำลังใจอยากจะบอกว่ากำลังใจของพวกเราทุกคนนี่ในวันที่ไม่มีแรง
ครับผม
ก็ได้กำลังใจจากทุกๆคนนี่แหละเพื่อกัดฟันแบบเฮ้ยเอา energy ออกมา
ครับผม
ประมาณนั้นครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณความรักความอบอุ่นของทุกๆคนที่คอยส่งมอบให้กันกับเรานะครับ แล้วเราเองก็หวังว่าทุกๆคนจะรักเราไปเรื่อยๆนะครับ เราเองก็จะตั้งใจทำงานมากๆครับ
ครับผม แล้วเราว่าจะไม่ผิดหวัง พวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่ๆครับ พูดแล้วก็เอาจริงน้ำตาจะไหล sensitive อีกแล้วเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ไม่อยากจะดราม่า
อันนี้บอกน้ำตาคือ
น้ำตาน้ำตาตื้น
สักเท่าไหร่อยากจะแบบเป็นคลิปที่มันสดใสแต่ว่ามันเป็นน้ำตาแห่งความ
ความสุขน้ำตา
มีความสุขแล้วก็ความ
เราเรา
ความสุข
ดีใจอะครับผมใช่ความตื้นตัน
เราตื้นตัน
ยังไงก็โอเคขอบคุณนะครับ มามา unbox ให้ดูนะครับว่า เราได้อะไรมาวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับบ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย
เฮ้ย
ฝากเอ็นดูพวกเราแล้วนะครับผมรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ
พี่ มีคนโทรมา
เฮ้ย
ฮัลโหล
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 มด
อ่าบอลเรียกแล้วไป